ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับ รอบบ่ายวันนี้กับท่ามกลางบรรยากาศของฝน มาแรงมากๆเลยครับฝนในช่วงนี้ครับก็ถือว่า ช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็คือมีฝนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับทางทุกภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานคร พี่น้องพื้นที่ทางภาคอีสานด้วยนะครับหลายๆจังหวัดด้วยกันแล้วก็มีบางพื้นที่ที่บอกว่ายังไม่เคยท่วมถึงขนาดปีนี้นะครับด้วยปริมาณของน้ำฝนใน ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับซึ่งตกมาอย่างต่อเนื่องแรงๆนะครับ ต่อเนื่องมาหลายๆชั่วโมงก็อาจจะมีการ ท่วมได้ในบางพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel วันนี้นะครับราคาแพะสำหรับพื้นที่อีสานหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับบวกลบนะครับก็ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหรือว่าบางพื้นที่ก็เกินหนึ่งร้อยสามสิบบาท นะครับราคาแพะซึ่งก็เป็นไปตาม นะครับช่วงฤดูกาลนะครับซึ่งก็ ปรับนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะ ถึงช่วงเดือนกันยายน เดือนนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลฤดูฝนที่ คงไม่ใช่ใช้คำว่าผลกระทบนะครับก็อาจจะมี ฤดูกาลที่เราต้อง เลี้ยงแพะที่ลำบากขึ้นนิดนึงนะครับในช่วงของนี้ในช่วงเดือนนี้ซึ่งแพะไล่ทุ่งหรือว่าแพะที่อยู่ในที่โล่งกลางแจ้งนะครับก็จะมีปัญหาส่วนหนึ่ง แต่ว่าแพะที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่ง บางพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยราคา แพะหรือว่าการเลี้ยงแพะในช่วงนี้ก็ถือว่า ทรงตัวนะครับก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายจากฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นไปตามธรรมชาติของฤดูกาลนี้อยู่แล้วนะครับ แพะที่บอกว่าราคาแพะซึ่งปรับต่อเนื่องมากว่า สี่ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มาทรงตัวในช่วงสัปดาห์นี้ต้นเดือนกันยายนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าราคาแพะก็คงไม่ได้ ทำอะไรกับ เรื่องของเศรษฐกิจอะไรมากมายนะครับก็คงจะ ตามที่เศรษฐกิจหรือว่าปริมาณของค่าใช้จ่าย นะครับผลกระทบหลายๆอย่างซึ่งก็เรื่องของโควิดด้วยนะครับเรื่องของน้ำท่วมด้วย นะครับปริมาณตรงนี้ก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายที่ติดขัดอยู่บ้างนิดหน่อยสำหรับบางจังหวัดเท่านั้นเองนะครับบางจังหวัดก็คงจะดำเนินการไปได้ต่อตามปกติของเขา ซึ่งต่อเนื่องกันมาในรอบสามสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้อากาศมืดหน่อยนะครับครึ้มๆหน่อย สำหรับวันนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เอฟ ซี กานต์แสงทองมีเดียChannel แล้วก็สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับก็สั่งซื้อทั่วไทย สั่งซื้อทั่วโลกนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร โทร ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สำหรับเพื่อนๆที่ติดต่อนะครับสมาร์ทโกดกันเข้ามา เพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า อา สอบถามรายละเอียดกันได้เลยแล้วเราก็จัดส่งให้ฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับและหลายรายการที่พี่น้องเลือกใช้ตอนนี้ก็สมุนไพรสมาร์ทโกดเป็นที่รู้จักของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะโดยตรง นะครับในหลายพื้นที่ซึ่งเกษตรกรเองก็ เชื่อว่า ใช้แล้วเห็นบอกกันปากต่อปากนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าใช้ดีพยาธิก็ออก นะครับต่อเนื่องกันมาแล้วก็ พี่น้องก็บอกต่อกันข้อข้างเคียงก็ซื้อต่อแบ่งปันกันแล้วก็สั่งมาใหม่นะครับในหลายพื้นที่ ก็ส่งรีวิวมาให้เราชมขอบพระคุณมากๆเลยครับท่านที่ รีวิวเรื่องของ พยาธิให้เราได้รับทราบแล้วก็ลงใน คลิปบ้างนะครับไม่ได้ลงบ้างนะครับหลายๆท่านก็ส่งเข้ามาว่า พยาธิออกเป็นตัวอย่างไรนะครับก็ ส่งเข้ามาแล้วก็เราก็ รีวิวให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ได้ทราบบ้าง แล้วก็หลายๆพื้นที่ก็บอกว่า ใช้ดีนะครับบอกต่อไปหลายๆพื้นที่หลายๆเพื่อนเพื่อนได้หลายท่านแล้วเรียบร้อย สินค้าที่บอกว่าเป็นสินค้าคุณภาพกันได้วันนี้ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั่วไทยและก็พี่น้องที่ จัดการ เรื่องของการใช้สมุนไพรกับแพะนะครับก็จัดการดูแลอย่างไรให้แพะ อุดมสมบูรณ์ นะครับสุขภาพดีและก็ปราศจากโรคโดยเฉพาะโรคพยาธินะครับซึ่งเป็นปัญหากับการเลี้ยงแพะตรงนี้นะครับก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยเช่นเดียวกันที่แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้แพะก็ถือว่า กินกฐินกันลำบากหน่อยนะครับวันนี้กฐินก็มีรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย นะครับช่วงเย็นๆนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมที่สอบถามราคาแพะเบื้องต้นแล้วก็ทั้งแจ้งราคาแพะเบื้องต้นให้กับเราหาพวกเราได้ทราบกันด้วยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วไทยที่แจ้งราคาแพะกันเข้ามาด้วย นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel แล้วก็สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับตามที่ เอฟ ซี ได้สั่งกันเข้ามาว่า ต้องการที่จะใช้สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับก็สรรพคุณช่วยเจริญอาหารช่วยบำรุงธาตุ เสริมแคลเซียมนะครับป้องกันหวัดโดยเฉพาะพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องของหวัดนะครับในช่วงหน้าฝนนี้นะครับก็ใช้สมาร์ทโกดป้องกันไว้ก่อน นะครับดูแลจัดการให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ สุขภาพแพะที่ดีป้องกันอาการหวัดหรือว่าไข้อ่อนๆ นะครับหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาว่าแพะท้องกินได้ไหม แพะท้องอ่อนท้องแก่กินได้นะครับ กินได้ไม่เป็นอันตรายนะครับไม่มีผลข้างเคียงด้วยนะครับใช้มากบวกลบเรามีคู่มือให้ด้วยนะครับคู่มือการใช้ให้ด้วยแล้วก็ แฟนๆเพื่อนๆเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ จะได้รับคู่มือนะครับของการใช้แบบถ่ายพยาธินะครับแบบกรอกปากแล้วก็แบบใช้แบบผสมน้ำนะครับขนาดซีซีเท่าไหร่ใช้ผสมน้ำกี่ลิตรแล้วก็การใช้แบบผสมอาหารนะครับเราก็จะแจกคู่มือไปให้ด้วยในกล่องที่เราได้จัดส่งให้ท่านถึงบ้านนั่นเองนะครับก็จะมีคู่มือรายละเอียดส่งไปให้ด้วย ซึ่ง เอฟ ซี ก็จะสามารถใช้ได้บวกลบได้ด้วยนะครับอาจจะใช้มากในปริมาณที่แพะตัวใหญ่นะครับแพะตัวเล็กก็จะลดขนาดลงมาตามสัดส่วนนะครับก็เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรก็รู้ดีนะครับว่าจะต้องใช้ในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม นะครับหลายๆท่านก็เคยใช้มาแล้ว นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมี สมุนไพรดีๆนะครับไม่ต้องหมักเองนะครับสมุนไพรดีๆที่แบ่งปันในราคาย่อมเยามากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สั่งซื้อสอบถามกันเข้ามาก็ดี หรือเพื่อนๆที่ติดตามนะครับก็ จะมีรายละเอียดที่เพจนะครับเข้าไปที่เพจก็ได้นะครับว่า น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆถึงสรรพคุณรายละเอียดในการใช้และก็มีรีวิวในการใช้ด้วยการผสมน้ำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย อ่าจริงๆแล้วมีลิงก์ของ YouTube กานต์แสงทองมีเดียChannel ที่ซึ่งเป็นลิงก์ที่อาจะบอกถึงวิธีการใช้นะครับเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับตอนนี้ก็มี ปักไว้เรียบร้อยและปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่ เข้าไปชมรายละเอียดว่าใช้อย่างไร นะครับใช้อย่างไรจึงจะถูกวิธีใช้อย่างไรถึงจะได้สรรพคุณบางท่านเอาไปกรอกปากวันเดียวนะครับจริงๆแล้วการกรอกปากนี่เราจะให้กรอกปากถึง สองถึงสาม วันติดต่อกันเลยนะครับสิบสองซีซี นะครับสิบห้ากิโลกรัมบวกนะครับสำหรับน้ำหนักแพะแกะนะครับแต่ว่า บางตัวที่มีอาการซึ่งมีตัวใหญ่น้ำหนักเกินยี่สิบห้ากิโลกรัมเราก็ใช้สามารถที่จะใช้เกินสิบห้าซีซีได้สำหรับการกรอกปากเพื่อขับพยาธิ นะครับไม่เป็นอันตรายนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีปรับปรับตัวในเรื่องของระบบ ทางเดิน อาหารระบบขับถ่ายอยู่บ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็จะมีเรื่องของ แพะซึ่งจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการกินสมุนไพรของเรานะครับในช่วงที่มีการ กินครั้งแรกนะครับก็ ครั้งต่อๆไปเขาก็จะชอบนะครับชอบที่จะกินนะครับสำหรับสมุนไพรดีๆสมาร์ทโกดนะครับแบ่งปันพี่น้องราคาย่อมเยามากๆเลยนะครับสั่งซื้อสอบถามแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับ อี พี นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะเจอกันใหม่ สวัสดีครับ